กราบสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี หมู่เพื่อนกันเมื่อสู่ผู้สู่คน เอาพี่น้องเลย กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับช่องของบ่าวจัน Channel พี่น้องเลย กาพ่อพ่อกับบ่าวจันอีกมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะบ่าวจันกับพาพี่พาน้องมาพี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ อ่า บ้านของไอเล่เนาะอยู่บ้านโนนยางพี่น้องเลย เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเท่านี้แหละเนาะ เอามื้อนี้ก็คือ มีทางพี่ พรทิพย์พี่น้องเลยอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ อ่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมติดตามทางบ่าวเล่ได้ลูกว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะ มาตลอดอ่าแล้วก็ได้เห็นทางไอเด้เพิ่นนี่เนาะ มีช่อง เป็นของตัวเองว่าซั่นพี่น้องเลยน้องแตงโมว่าซั่นเนาะ เออเฮ็ด อ่าในครอบในครัวเรานี่แหละว่าซั่นอ่าถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นก็เลยอยากช่วย เป็นขาตั้งกล้องพี่น้องเลยเนาะ อ่าบ่จันซื้อมาให้พี่น้องเลยอ่า ราคาห้าร้อยบาทเนาะซื้อมาให้เรา แล้วก็ ทางพี่ทิพย์เพิ่น อยากสนับสนุนให้ อ่าไอเล่กับลูกๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถ่ายคลิปเป็นกำลังใจให้เราว่าซั่นพี่น้องเลยก็เลยมอบให้มื้อนี้เนาะแล้วก็ซื้อ ผ้าปู สระน้ำพี่น้องเลย อ่าได้ยินว่าไอเล่เพิ่นอยากเฮ็ดอ่าหนองปลาว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะอ่าทางเอื้อยเพิ่นทางพี่เพิ่นก็เลย ให้บ่จันซื้อมาให้ ความกว้างนี่สามเมตรหกสิบพี่น้องเลยเนาะเป็นผ้าตังปู สระน้ำ ยาวห้าเมตรพี่น้องเลยเนาะ เมตรละหนึ่งร้อยบาทบ่จันซื้อมาเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ อ่าก็เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลยคือเห็น สี่คนวันนี้เนาะอ่าโมเมนต์เมียเรามาได้บ่ดีพี่น้องเลยเอ่อมาตอนที่บ่ายๆเที่ยงๆแดดร้อนๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นน้ำกันซะก่อนพี่น้องเอ้ยเอาข้าวเอาของขึ้นไปมอบให้ก่อนเนาะ โอ้ ไป อ่าโตพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอบเอ้าเนาะ อ่ามาหาอ้ายเพิ่นก็แต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาอีกเลยเนาะ <laughs> เอออยู่อยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย อ่าเสียงไก่เสียงกาห้องยอดยอดอยู่เนาะเฮือนซานเราพี่น้อง อ่าอยู่แปวลมซ้ำ อ่ายามลมมาแฮงพัดตึงตึงแล้วนี่เนาะ <laughs> เออ อยู่เฮือนอยู่บ่เด้เนาะ โอ้อยู่พอดีพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ <laughs> อึบ อึบ โอ้สบายดีทางนี้เนาะ สบายดีน้องแตงโมเอ้า อ่าเอ้ยเพิ่นก็มาแล้ว
โดยมามื้อนี้
บ่ <laughs> หากะมานี่บ่เอ้ย
โดย
อืมโดยมาคบหน้าคบตากันบัดนี้เนาะ
โดย
เออเป็นที่ใดคือเห็นนอนเมื่อกี้นี่
บ่ค่อยสบาย
บ่สบายบ่
โดย
อ้าตาแดงๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นไข้ไปจักกินคือกินยาแล้วบ่อ้าย
โดยเรากินเพราะว่ามันครับ เป็นยามมื้อเช้าไข้อยู่มื้อเช้านี่ก็ได้
อืมมันอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกก็หากะหายแหละลูกก็ได้
อ่าเดี๋ยวอันเพิ่นมาหากะมานี่บ่
โดย
โอ้
เรื่องมา
<laughs> มารอบก่อนนั่นเห็นว่าลงไปแล้วเนาะได้จักเดือนก็สาวลงไป
ยังบ่ได้ฮอดเดือนเลยเบิ่งไปเมื่อกี้
อ๋อกลับขึ้นมาแล้ว
โดย
เป็นยังก่อยังขึ้นมา
ขึ้นมา
แต่กินฮอดลูกนี่บ่
ฮอดเลย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเออพอดีเห็นแต่ในอันในในอัน YouTube เพิ่นก็มีช่องของเพิ่นเนาะ
โดยให้
บ่ล่ะ น้องแตงโมอืมบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้เจ้าถ่ายกินหยังกับพ่อเจ้ามื้อนี้เหรอ
ยัง
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอันซื้อช่องเพิ่นนี่ไดก็
น้องแตงโม
น้องแตงโมเลยเออเฮ็ดกินกับพ่อเนาะว้าเพิ่นเห็นเพิ่นกินมื้อน่ะเป็นแต่แซ่บนำพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> เออพอดีว่าเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าบ่จันแวะเวียนเข้ามาดินมาแอนนำเนาะมีทางพี่พรทิพย์เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ติดต่อหาทางเจ้าเองอยู่บ่
โดยเพิ่นติดต่อนี่
เอ อ
เพิ่นใน ติดตามอยู่ในคลิป
อ๋อในคลิปเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากสนับสนุนบัดนี้เนาะเออเพิ่นได้เอ่อเห็นว่าเจ้ายังบ่ทันมีขากล้องเนาะก็เลยซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาแกะเบิ่งอยู่อ้ายเนาะอืมพอได้อันถ่ายกับลูกกินข้าวกินน้ำเนาะ
จ้ะ
<laughs> โอ้โดยอืมอันนั้นล่ะน้องแตงโมขนมอันนมเด้ออืมโดยอันมันปรับได้เด้ออ้ายเด้อเนาะใช้ได้ใช้เป็นอยู่เนาะอืมปรับต่ำปรับสูงได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เก็บไว้เก็บไว้เนาะแล้วก็เพิ่นว่าอ่าเห็นทางอ้ายเนาะอยากเฮ็ดอันหนองสาปลาบ่ปล่อยปลาบ่พี่น้องเอ้ยก็เลยให้ประจันซื้อนี่แหละเป็นผ้าผ้าปูซาน้ำเนาะเอ่อมันจักสีกว้างสีหอมส่ำใดแล้วพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นเอ่อต้องได้ขุดใหม่อีกได้นี่เนาะถ้าหนองสาใหญ่นี่มันมันบ่พอได้พี่น้อง <laughs> เอ่อต้องใช้น้ำยามฝนอย่างเดียวอันนี้เนาะ
คืออันนี้คือแบบว่าสิเลี้ยงแหนแดงหั้นนะ
อืม
อันนี้
อืมอัน
คือมาอันนี้มัน มันกว้างกว่านี้
โดยต้องขุดใหม่อีกเนาะ
ขุดใหม่
อ่าอ้ายมีความคิดอยากอันเลี้ยงหยังเกาะ
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกเนาะ
โดย
โอ้โดยเอ่อแล้วก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อทางเอ่อว่าจารย์ก็เห็นทางอันช่องน้องแตงโมเพิ่นเนาะเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับของกินเออก็เลยซื้ออันปลากระป๋องบ่เตียงมาฝากเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเออลองซิมเบิ่งได้อ้ายเด้อเนาะให้น้องแตงโมเพิ่นเอ่อเฮ็ดที่ใดก็ได้พี่น้องเฮ็ดเมนูเนาะอืมเอออันนี้ผ้าเนาะเก็บไปเด้อ เพิ่นไปเป็นเด้อนี่กับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ครับ
ทำมาวิน
อืมน้องมาวินน้องมาวินเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะนุ่มนุ่ม
อ้าว
อันนี้
สวัสดีดิสวัสดีดิลูก
หวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีดิ
อันเน
อ่
เน
อ
า
อะ <laughs> เอ้ยเนาะอ่าอยู่กับแม่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่ามีผู้มาเลี้ยงซอยแล้วเนาะ เออกะปลากระป๋อง ของว่าเตียงทองเพิ่นเนาะเพิ่นอ่าผลิตจากฝั่งไทยเพิ่นแหละก็เลยเอามาให้น้องแตงโมเพิ่น เอ่อเห็นถ่ายคลิปกินข้าวแต่ละอย่างก็เป็นแต่แซ่บเนาะ สนับสนุนเด้อเนาะ <laughs> ผ่านนะบ่อ้าย
ยัง
ยังอยู่เนาะอ๋อ
อีก หลาย
ยังอีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
เจ้า
<laughs> เออเป็นนี่ได้คือว่าได้ยินว่าจะขายรถขายล่างบนหนึงนี่ มันบ่ท่วงบ่ทันบ่
คือตอนแรกว่าสิไปไปประเทศไทยพู้นแหละ
อ๋อบ่สิลงไปพุ่น
โลก
อ๋อ
แบบ อยากอยู่แบบอยากให้ครอบครัวอบอุ่นนะคือมันอยู่แบบมันห่างหายกันมานานหลายปีก็เลยแบบว่า
อืม อืม
ลูกเต้ามันก็ห่างเหินจากครอบครัวอยากให้ลูกเต้ามันอยู่ในความอบอุ่นหั้นนะ
แม่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าครอบครัวนี่มันต้องมีพ่อแม่แล้วก็ลูกเด้เนาะ
แม่
เออจังเอิ้นครอบครัวได้เนาะอันนี้อยู่กันคนละพังละพายโลดโอ้ยมันจักแนวใดพี่น้องเอ้ย
มัน มันก็ห่างหายกันบ่แม่นว่าด้ามปีอะ
<laughs> อืม
รวมๆแล้วมันสี่ห้าปีได้
อืมมันแบบตลอดเนาะว่าแล้วก็อ่าตั้งแต่ลูกเกิดมา <laughs> เอ่อ
ก่อนผู้นี้เกิดอีก
โดยห่างกันตลอดเนาะบ่แม่นไปกินไข่ไข่ไข่ไก่ป่าไก่หยังไปจักมื้อก่อน <laughs> ก่อนจะเอาอยู่ร่วมกันมาเนาะคือว่าจากกันเลยแท้ <laughs> เออ
อันนี้ก็หาก็ไปเด้นี่นะ เพราะว่ามันอีกอย่าง
อืม
ข้อยก็แบบว่า มันบ่ไหวแหน่หั้นนะร่างกายหั้นนะมันแบบ
อืม ก็เลยว่าสิขายรถแล้ว
สิไปอยู่นำกัน
สิไปอยู่นำกันอยู่พุ่น
อืม
อืมโดยพี่น้อง
ก็เลยแบบ อีกอย่าง เอฟ ซี เพิ่นบ่ให้ไปหั้นนะเพิ่น
เออหลายผู้หลายคนก็ว่าให้อยู่ก่อนเนาะ
อยู่
เออพี่น้องเอ้ยเอาก็
ทุกข์หรือยากก็ให้มาอยู่ อยู่นี่แหละ
อืม ซอยกันเฮ็ดอยู่นี้เนาะ
เออ
ได้เฮือนซานก็มีแหละพี่น้องเอ้ยอ้อมผู้อ้อมแคไปเบิดเลยมีแต่ซอยกันปลูกผักปลูกหญ้าเนาะเลี้ยงไก่ เอ่อผู้เป็นเมียก็อ่ามาซอยกันอยู่ที่แล้วบัดนี้
คือแบบว่า
<laughs>
อยากให้ครอบครัวอยู่ในความอบอุ่นนะเพราะว่ามันแบบยังบ่ได้ความอบอุ่นตั้งแต่ลูกสองคนเกิดมา
อืม โดย
ลูกแทบบ่ได้อยู่ใกล้แม่เลย
แม่นพี่น้องเอ้ย เออแล้วเพิ่นก็ติดแม่อยู่เด้เนาะมาก็อยู่นำแม่นั่งปอกเลยพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนบ่ได้อยู่นำกันแบบนี้นี่บ่ใกล้ได้ผู้ลางคนเนาะ
อืม
<laughs> เออกินพายดูกินข้าวกับพี่สังมื้อนี้
ซื้อปลามาต้ม
ซื้อปลา
อืมได้ไปสั่งมาฝากรอบนี้
มันบ่
บ่มีหยังบ่ <laughs> เออลงไปยังบ่ฮอดเดือนซ้ำเนาะ
ลงไปยังบ่ฮอดเดือน
อืมเงินออกแล้วบ่จังมา
สองทิศฮอดอยู่บ่สองทิศ
ประมาณสอง
อื
ของ
ม
กลับมาแล้วก็ไปใหม่อีกหั้นนะ
อืมๆๆโดยพี่น้องเอ้ยเสียเงินค่ารถค่าลางกลับไปกลับมาอีกแล้วเนาะอันนี้เนาะเอ่อเสียตอนนี้ใช้เงินเท่าใดก็ลงไปแต่ละเทื่อนี่
สองพัน
ประมาณสองพัน
สองพันนี่ก็เหลืออยู่ห้าร้อย
อ๋อค่าลงไปอย่างเดียวนี่เนาะ
แม่น
ถ้าไปทั้งไปทั้งมามันก็ตีไปห้าหกพันไปได้นี่เนาะ
อืม
อือฮึ
แต่ขามาน่ะสิแพงแหน่หน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่ขาไปบ่ค่อยแพง
โดย
ขามาเราเซ็นบัตรเลย
เอา อ่าเซ็นอ่าตีบัตรออกอย่างแน่เนาะ
รักษาสิทธิ์
สงวนสงวนสิทธิ์ไว้เนาะ อืมมีบัตรเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเรียบร้อยบ่เจ้ากะ
โดย
เออโดย <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็ อ่าทางอันพี่พรทิพย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยติดตามน้องแตงโมเพิ่นน่ะก็เลย เห็นว่ายังบ่มีขากล้องเนาะเมื่อก่อนเอาหยังใส่ถ่ายอ้ายโทรศัพท์ถ่ายจับถ่ายเอา
จับถ่ายเอา
อืมโดย
ก็เลยแบบว่าสิเฮ็ดหยังปุ๊บมันก็วางบ่ได้หั้นนะ
เออเอามื้อนี้ก็นี่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อ่าได้ขาตั้งกล้องอันใหม่มาให้เลยเนาะ
โดย
แล้วก็ลอง เฮ็ดเบิ่งเนาะ
โดย
ถ้าบัดอันเฮ็ดซะแล้วเดี๋ยวว่าจันทร์สิซื้อลูกปลามาให้ก็ได้เนาะ
โดย
เอาปลาปลาดุกบ่อยากเลี้ยง
โดย ปลาดุก
อยากลองเบิ่งเนาะ อันนี้ว่าจันทร์ซื้อมาห้าเม็ดนึงได้เนาะ
คือ
จักสิพออยู่บ่บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานใดเนาะ
อ๋อบ่ต้องเฮ็ดใหญ่คือแบบว่าเอาเมตรกว่า
อืม
ๆ
เอาเอา
อันนี้คือแบบว่า อยากได้บ่อเลี้ยงแหนแดงไงอันนี้
อืม
ปลูกแหนแดงให้เป็ด ให้ไก่ ให้ปู ให้ปลาได้เบิด
ให้เพิ่นให้เพิ่นดิ้นให้เพิ่นอันเนาะให้เพิ่นกินเนเนแดง มันมันเป็นไปได้อ้าย เนแดงนี่
อืม
แต่ข้อยก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ก็ไปนั่งได้ยินแต่ชื่อ
<laughs> หากเคยหากได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะอยากลองบ่
โดย อยากลอง
อืมอยากลองเฮ็ดเบิ่ง
อืม
ได้ยินแต่ชื่อมัน
เอ อ
ก็เห็นเพิ่นว่า
แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
หายาก บ้านเราหายากเดะ
อื
บ้านเรา
มแม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเอามื้อหน้ามื้อในเพิ่นได้สิมาอัปเดตให้ทางพี่เพิ่นเบิ่งเนาะ
อืม
ว่าสิอันออกมาออกผลได้ส่ำใดเนาะ มื้อนี้เอาปลากระป๋องมาฝากก่อนเนาะ
จับโชว์โดแตงโม
เอ่อกิน กินปลากระป๋องให้เบิ่งเด้อน้องดาเด้อ
จับโชว์จับโชว์ จับโชว์ดิปลากระป๋องไอ้บ่าวเตียงอะ
เอ่อรีวิวให้ว่าเตียงเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
จับโชว์ดิ จับโชว์กล้องไหม
อื
โปรโมตให้บ่าวเตียง
ม
บ่เห็น
อันนี้มีคอนเทนต์คือเก่าเนาะ ถ้าอยากกันได้กระป๋องหนึ่งลังเนาะอันได้ปลากระป๋องว่าเตียงหนึ่งหนึ่งลังร้อยร้อยปอง
เฮ้ยมันเหี่ยมันแล้วมัน
คิดคอนเทนต์เนาะแล้วก็คอมเมนต์มาทางช่องบ่จันก็ได้ เอ่อถ้าใดอันคอมเมนต์ใดที่
โอ้ยเหี่ยใส่บ่ตรงมันเลย
ถูกใจบ่เตียงเพิ่นเนาะหรือว่าเข้ากับสไตล์ของเพิ่นแล้วก็รับไปเลยเพิ่นว่าหนึ่งลังเลยเนาะ <laughs> เออเราบ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เงียบหายเลยเนาะ
โดย
อืมคือว่าอะไรพี่น้องก็มีหลายครอบครัวยังคองคอยอยู่เนาะทางนั้นกันเนาะ
อืม จ้ะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
เออ ผู้ติดตามจะคนแล้วตอนนี้ช่องน้องแตงโมเพิ่น
แปด แปดร้อยกว่า
โอ้ใกล้แล้วสิพี่น้องเอ้ยเนาะสมุงได้บาดนี้
ชั่วโมง
สมุงหับส้มนี่นะ
โอ้ย ตอนนี้ชั่วโมงนี้ยัง ยัง ยังหลายเลยชั่วโมงนี้
อื
ตัวมันยากตัวชั่วโมงนี่แหละเบิ่งนี่
ม แม่นพี่น้อง
ตัวด่านอรหันต์เลยแหละ
<laughs> เอ
ตัวชั่วโมงนี่
อแม่นแหละเนาะกว่าสิได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงเนาะบ่แม่นง่ายได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
ซาเบิ่งนี่ตัวนี้แหละสิยากกว่า
ถ่าย
กว่าคนติดตามนี่
อืม แม่น
ด่าน ด่าน ด่านที่ยากเลยแหละ
อื
ซาคิดหั้นนะเบิ่ง
ม โดยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอีกอย่างก็เราสร้างช่องใหม่ใหม่บางเทื่อเรายัง มันยังบ่ค่อยคล่องเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับ YouTube หั้นนะ คือแบบยังบ่เป็นหั้นนะ
แม่น แม่นมันบ่แม่นง่ายได้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนก็ว่าอยากเฮ็ดคือกันแต่ก็โอ้ยเพื่อสิได้เนาะ
โดย
ว่าแล้วก็ <laughs> เอ่อใช้เวลาหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็ต้องมีใจมักนำอีกเด้เนาะจังเฮ็ดได้ อื
ให้คือมักแหละ
ม
ตั้งใจแหละแบบว่า
เออ
อย่างน้อยก็
<laughs>
ขอให้มีรายได้แบบจุนเจือใน
มามานั่งพี่ลูก
อืม
ครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็ยังดีหั้นนะ
อืม
แม่นแม่น
คือว่า
เออ
หาเงินหาทองมันก็บ่ได้หั้นนะ
<laughs> โดย
ก็คืออยากหวังฝาก เอฟ ซี อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนได้
โดย
อยากให้เพิ่นเมตตาหั้นนะ แล้วก็
อืมติดตามเนาะ
โดยแล้วก็ให้บ่าว
ติดตามรับชม
บ่าวจันแหล้วโปรโมตให้แหน่หั้นนะ
<laughs> โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอากะช่วยมาติดตามน้องแตงโมเพิ่นนี่เด้อเนาะช่องน้องแตงโมเนาะเฮ็ดเกี่ยวกับทั่วไปเนาะ
เพิ่นคนดังหั้นแหละ ไหว้ก่อนไหม ไหว้ดิ
เอ่อของกินเนาะ
อา
เจ้าอันเจ้าเสนอตอนตอนอันถ่ายคลิปได้ใดก่อนน้องล่ะ
อะ ไหว้ดิ
บ่สบายดีน้องแตงโมบ่ <laughs> เออ
ก็ขอแบบว่าให้
ไว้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 
แบบขอให้แบบ
<laughs>
คือแบบว่าอยากยืน อยากยืนด้วยตัวเองนะอยากยืนนะ
นี่
อืม
คือแบบอยากตั้ง
โดย
ไว้ไว้ไว้
หลักตั้งฐาน แบบอยากให้ครอบครัวมีความอบอุ่น
โดย
บ่อยากให้แตกแยกกันนะ ทุกข์หรือยากก็ได้
อืมโดยอยู่นำ
ก็หวังตัวนี้นี่แหละ
โดย
อย่างน้อยก็ได้
<laughs>
ให้เพิ่นเมตตาสงสาร สิ่งใดที่แบบว่า เออ ผู้ข้าเว้าผิดพลาดไปจั่งใดก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคน แล้วก็ขอโทษยูทูบเบอร์ทุกๆคน
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนหั้นแหละ สิ่งใดที่บ่าวเลเว้าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัย
โดย โดย อ่า
ขอฝากติดตาม
<laughs> น้องแตงโมเนาะชื่อช่องเนาะ
จ้ะ จ้ะโดย
ก็เป็นครอบครัวเนาะบัดนี้เนาะอืมถ้ามาอยู่ครบหน้าครบตาแบบนี้ก็ ถ่ายคลิปเอ่ออยู่กับครอบครัวกินข้าวเนาะ
ถึงสิทุกข์ยากก็ครอบครัวอบอุ่นก่อนก็ยังดีหั้นนะ
เออ แม่นพี่แม่นนะพี่น้องเอ้ยเอ่ออยู่นำกันเนาะ
โดย
อืมหากันมาฮอดพี่น้องเอ้ยเอ่อฮอดสุดฮ้อนเลยทางนี้กันเนาะ เอ่อบ่ได้เอาข้าวเอาของมาหลายบ่
บ่บ่ได้มา
ยังสิไปอีกอยู่บ่นี่
บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปแล้วบ่บัดนี้อืมโดยถือว่าลาออกแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ก็สิพากันเฮ็ดหยังเด้บัดนี้อยู่บ้านบัดนี้เนาะ
นั่นแหละก็บืนไปแหละตามประสาบ้านเราหั้นแหละ
<laughs> เออบ้านเฮายามนี้มันก็แห้งแล้งเนาะ
แม่
สิหาแนวคบแนวขายก็ยากเด้ บ่คือยามนายามนายังว่ามีหลายอย่างนะยามนาเป็นเห็ดเป็นหอนเนาะยามนั้นเนาะ
ว่าเอฟ
อืม
ซี เพิ่นก็บ่อยากให้ไปอยู่แล้ว
แม่นให้อยู่กับครอบกับครัวซะพี่น้องเอ้ยก็
อย่างเราก็พอย่นพอพอซนพอเซาแหน่แล้วหั้นนะ
เท่าได้ แม่นแม่นแม่น
อยู่ที่ว่าเราดิ้นรนเอาตัวรอด เพราะตอนนี้คือต้องการแบบว่าให้ครอบครัวอบอุ่นแล้วพอ
อือฮึ
อันดับแรกนะ
อืม
เรื่องอื่นเราค่อยว่ากันทีหลัง
โดย
เราก็ค่อยเซาะค่อยหาไป
โดย
ทุกข์ยากเท่าใด
<chuckles> โดยโดยเอาซะพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
จ้ะ
ฝากติดตามทางช่องของบ่าวลีเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเอ่อเป็นช่องครอบครัวของเพิ่นเนาะเอ่อเฮ็ดเกี่ยวกับกินเนาะก็เฮ็ดเกี่ยวกับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะถ่ายทำอ่าเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายเด้ออ้ายเด้อเนาะเฮ็ดแบบสบายพี่น้องเอ้ยอ่าได้ก็อ่าค่อยถ่ายลงไปเนาะมันมันจังบ่เป็นความเครียดให้ตัวเองเนาะถ้าเฮาตั้งหวังไว้นี่ตั้งความหวังไว้หลายนี่มันบ่ได้ตามเป้าเฮาแหละมันเกิดความเครียดได้บัดนี้
โดย
<chuckles> เอ่อตอนนี้เราเฮ็ดแบบสบายๆก่อนก็ได้เนาะ
เครียดคือกันนะบ่แม่นบ่เครียด เครียดแต่เว้าตรงตรงเครียด
อืมเครียดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อีกอย่างเวลาแบบว่าเราท้อเราอิหยังนี่นะปึ๊บนี่ เราอยากได้กำลังใจอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
เราก็มีกำลังใจสู้แหละ ถึงสิทุกข์ยากก็ช่างก็ช่าง
อืม โดย <chuckles> เออเอาวันนี้ก็ทางผู้เป็นเมียก็มาแล้วสิคือสิอยู่โดนเติบอยู่บัดนี้เนาะใช้เวลาอยู่นำกันให้มีความสุขเด้อบัดนี้เนาะเอ่อทางไอเล่เพิ่นบ่สบายก็หาซื้อหืดซื้อยากินนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราก็บ่สบายนี่แหละ ลูก
อืม
น้องแตงโมก็สองคนนี่เราก็หายเดะนี่
อืมมันหัวลมออกเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องเอ้ยเออเอามื้อนี้ก็ไล่อุปกรณ์การทำมาหากินเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
ก็เพิ่นก็อยากช่วยสนับสนุนน้องแตงโมเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากให้เฮ็ดสระน้ำนำเนาะมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละสิมาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
จ้ะ
เออหวังว่าอ่าบ่เตียงเนาะสิเคียงข้างน้องแตงโมพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งนี่เด้อเนาะเอาเมนูคิดเมนูเองเด้อพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องเนาะอืมแซ่บๆแซ่บๆ
โดย โดย
แต่ว่าว่าจันลองซิมเบิ่งแล้วเนาะแซ่บเด้อเอ่อมีสี่โตอัดแน่นเลยเนาะ
โดย
เอ่อไข่ปองหนึ่งถือว่าอิ่มเลยครอบครัวพี่น้องเอ้ย
ไวขนาดเนาะ
<chuckles> แม่นแม่น
ไวขนาดคือว่าเพิ่นเพิ่งมาได้บ่สองเดือนผลิตออกมาแล้ว
อืม หากะยังบ่ฮอดซ้ำเนาะ
ก็นั่นแหละวันที่เพิ่นมาผม
อืม
ข้อยก็เบิ่งอยู่ในคลิป
อืม
ที่เพิ่นไปหาในเรือนน้องธงอะ
เออ โดยแม่นแหละเอ่อเพิ่นก็ไวมาไวขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มีหลายคู่หลายคนอยู่จับจองอ่าอยากให้อ่าไปแจกไปจ่ายนำเนาะเอาไปกินนำหลายครอบครัวอยู่พี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นช่วยสดช่วยเข้ามาเนาะมื้อนี้เอามาแวงให้ลองเบิ่งเนาะ
ไว จ้ะ
มื้อหน้าถ้าแซ่บสิซื้อมาฝากใหม่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิสร้างคอนเทนต์ตัวนี้แหละ เมนูตัวนี้แหละ
โดยเอาพี่น้อง <laughs> เอากะสุดท้ายนี่เนาะก็ฝากขอบคุญขอบคุณทางพี่ทิพย์เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นสดสวยเนาะ
ลูกสวัสดีดิ
มันดีไหม
เดี๋ยว
มันดีมันดี
สวัสดีสวัสดีปะปล่อยอ่า
เอ อเลยเออ
น้องแตงโม
เดี๋ยวนุ่มมือคือน้องแตงโมขอบใจอันทางอ่าเมทิพย์เพิ่นนี่เด้อเนาะเพิ่นช่วยอันอุปกรณ์กล้องเจ้าเนาะโดย
ก็ขอขอบใจ แม่พรทิพย์หรือว่าเอื้อยพรทิพย์ ขอให้ครอบครัวเพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญ
โดย โดย
เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จเงินทองนองไหลมาบ่ขาดสายในครอบครัวของเพิ่นหั้นนะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าหามีตลอดปีตลอดชาติสา
โดย โดย สาธุเนาะทางอ้ายก็คือกันเด้อเนาะสู้ๆเด้อวันนี้ก็อยู่ครบหน้าครบตาเนาะก็ขอให้มีความสุขหลายๆ
จ้า เจ้าแล้วก็
เด้อ
แล้วก็ ขออวยพรให้ทีมงานยูทูบเบอร์เดินทางให้ปลอดภัยเบิดสุผู้สุคน
โดย
ในครอบครัวนะขอให้มีความสุขความเจริญเฮ็ดจั่งใดก็
โดย
ให้แคล้วแคล้วคลาดนะอิหยังก็
โดยโดยสาธุเนาะขอบใจหลายๆอ้ายเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะกะจังใดก็สุดท้ายก็ฝากช่องของน้องแตงโมเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยน้องแตงโมเนาะ
ฝากช่องนี่ล่ะ
อืมฝากช่องอยู่ฝากช่องอยู่
แตงโมฝากช่องก่อน แหน่เด้อจ้า
อืมแซ่บๆจ้าซะเนาะอืมปลากระป๋องว่าเตียงทองเด้อ
เอาโปรโมทเด้อ อย่าลืมกินปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง Channel แหน่เด้อว่าสิ
อืมนี่พี่น้องเอ้ย
เด้อจ้า
<laughs>
อ่า
เออเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาเอาโอเคซะพี่น้องเอ้ย
โอ้เดี๋ยวกล้อง
เอาอย่างสั้นมื้อนี้ว่าจันลาก่อนเด้อวันนี้เนาะ
จ้า
พบพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อเอ่อเดี๋ยวสิมาเยี่ยมใหม่เนาะเออเมื่อครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ยดีใจนำเด้อเนาะ <laughs> ไปไปก่อนบัดนี้เด้อเนาะสบายดี
จ้า ขอให้เดินทางปลอดภัย
<laughs> เลย
ฮอดเรือนถึงซาน
เอา เอาก็โอเคพี่น้องเนาะก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาก็ ดีใจนำไอเด้คือเก่าเนาะเมียหวนคืนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอ่อลงไปยังบ่ฮอดเดือนซ้ำแล้วอะเนาะ เอ่อกลับมาสู่ครอบสู่ครัวคือเก่า อ่าสำหรับตัวไอ้เล่เองเพิ่นก็บ่ได้หวังอยากให้ลูกเมียห่างไกลบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยากให้เป็นครอบครัวอบอุ่นแล้วอะเนาะ อ่าถึงสิบ่มีก็อยู่กันครบหน้าครบตาก็มีความสุขได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง อ่าพี่พรทิพย์พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งไทย อ่าเพิ่นได้มอบ อุปกรณ์ อ่าทำมาหากินพี่น้องเอ้ยเนาะสนับสนุนทางช่องของน้องแตงโมเพิ่น ซื้อขากล้องมาให้เนาะแล้วก็ซื้อเพชรตัง พี่น้อง ซื้อเพชรตังมาให้อ่าทางไอเด้เพิ่น เฮ็ดหนองสาป่าว่าซั่นเลี้ยงแบบพอกุ้มกินในครอบในครัวเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่หลายๆเนาะที่สนับสนุนได้เมตตาอ่าครอบครัวของน้องแตงโมน้องกวินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาวิน เออเอากะสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันกะสิลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อหน้ามื้อไหนผู้ใดสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชมอีกว่าความ อ่าคืบหน้าของเราไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันลำลาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย สบายดี